มาเบิ่งพี่น้อง
ลูกเรียน บ่แม่นได้เฮียน่ะ เลียนได้น่ะ
เออ
มันตายซ้ำ
ไม่ตาย
เฮ้ย
กูละไข่เต็มเลย
บ่แม่นเอาไปบ่เอาไอ้จิม ขายได้เงินเด้อบ่ค่านี่
แม่น
เอาไปเลี้ยงแม่นเลย
มาเบิ่งพี่น้อง
แม่นไปทางไหนวะ คนนึกว่าไข่งูเหลือมก็เลี้ยนเลยแล้วข่อย
ตัวนี้ตัวแตกแล้ว
อ๋อ ไป บ่แม่นน้อยเดี๋ยวมันไข่ไว้แต่โดน เออ จนปวกจนขึ้นเนาะ
มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง
เล่นเล่นเล่น
อันนี้ตำโพนออกครับนี่
ตัวแตกแล้วบ่รอด
โอ้
บ่ ขี้บือมัน
บ่แม่น
ขี้บือ เบิ่งดีๆ นั่น นั่น ใส่ขี้บือมันจน
เออ เหี้ย เบิ่งทั้งดีนะ
ตัวนี้สิเสียเส้นนี่ แต่ว่ารอด
ยังเขา
มัน
ยังเขาขาวอยู่หั่นซั่น
เป็นจุดอยู่นี่แล่นดิ อันเหี้ยมันสิเป็นลายๆ ดิ
น้องนิ่มเด้อ
นิ่มๆ เด้อ
พุ่นน่ะ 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 หน่วยหนึ่งอ่ะ ลงออกข้างใต้ก่อนน่ะ
มึงเด้อ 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 เด้อ บ่ได้กวนมึงเด้อ ไอ้มึงดูปวกจนขึ้น มันไข่ไว้แต่โดนเลยดิ
แม่น
นี่มันก็อยู่
ตัวนี้มันบ่แล้วติ
รถเจ้าเหยียบตัว ห้อยนี่มันอยู่ในรอยรถนี่ดิ
เออ
โอ้ ไป
เลียนเลียนเลียน หาถุงมาใส่อุดเดียว เอาถุงก่อน
เอาถุงมาแตก
เฮ้ย แตกกระบอกมันออกเลย เดี๋ยวทำคลอดให้ อ๋อ โหดเหนียวเลย แต่ว่าเป็นงูเหลือมด้วยตัวนี้ ดูแลนเด้ ตายแล้ว
โอ้ บ่ได้ตั้งใจเด้อพี่น้องเอ้ย พอดีเพิ่นเจ้าของที่ครับ ให้ตำโพนออกนี่พี่น้องเนี่ย โพนอยู่คันแท้นี่ครับ บังเอิญโชคดีครับ โชคดีหรือว่าจังใดบ่ดี
นี่มันหมูสงสัยอยู่ในฮูนี่แหละ คันเจ้าตำออกเบิดนี่แม่นเลย
แม่น
แม่นต้องอยู่นี่ มันบ่อยู่ เพราะว่าพวกมันเฮ็ดไข่ไว้แต่โดนเลยเบิ่ง
โอ้ย แต่โดน
โดนคักอีหลีเด้เนาะ พวกจนขึ้นแหม
ไข่ไว้มันหนีเลยนั่น
แม่นบ่
หามันคือบินตำหัวกูวะ
กลับมาอยู่
นี่มันต้องอยู่ตรงนี้นี่ นี่ โลนี่
เดี๋ยว
บ่าวเบิร์ดว่าไข่แล่นพี่น้อง
แล่นแล่นนี่
ทีแรกบ่าวเบิร์ดมาเห็น บ่าวเบิร์ด
อันเหี้ยมันที่เป็นลายๆ เด้ไอ้จิม
บ่าวเบิร์ดสะดุ้งเลยครับ บ่าวเบิร์ด ว่าแม่นไข่อัน งูเหลือม
โอ้ ไปแล้ว ไข่แล่นตัวนี้
ข้อง่าย แบบยินแบบ
มันบ่แม่นเหี้ยอยู่แล่นนี่ อันเหี้ยมันสิเป็นลายๆ ดิ ลายคืองูนี่
ตัวน้อย
โอ้เหี้ยอย่างที่มาไข่ไว้เทิงโคกป่านนี้มันก็อยู่ในน้ำมันตัว
อืม
มันใกล้อย่างนี้นี่
แล้วก็สอบมอบขวดนี่นะ
อ๋อเป็นร้อย
มันต้องเอาอัน ไปฟักไว้ตู้ฟักไข่แล้วนี่
ตู้ไฟไข่ของเรามี มันจะเปิดหลอดไฟเราใส่
อืม
หลอดไฟเหลืองๆของเฮียนี่
ค่อยๆเด้อนะ
โอ้เหนียวยิ้ม โคตรเหนียวเลยนี่เขาดึงบักข้านี่
เนาะ อืม
นี่พี่น้อง
บ่ตั้งใจได้พี่น้องเอ้ยคนบอกก็บอกเลยต่ำเลย
อืม
โอ้ยขอโทษหลายๆนะครับเด้อบ่ได้ตั้งใจ
เฮ้ย
พี่น้อง
ตัวนี้ตายไปอีก
ถึงไงจะคว้าง
มันบ่ทันได้บ่
ท่านได้บอก
มันท่านได้เก้ครับเดี๋ยวเบิ่งไข่เดืองมันยังทันเบิด
อืม
ตัวนี้
เอาไว้ไปให้เขาเบิ่งรุ่น
คือผู้หายใจวะ ตัวนี้มันคือผู้หายใจ มันทันแห้งเมือกมันทันแห้งถือว่า
อืม
เบิดไปเบิดคนมึงดีๆดู
บ่ทันได้บ่เด้มันบ่ทันได้อันนั้นตัวนี้นี่มันสิแก่กว่าหมู่แล้วนี่
เออ ที่ได้ไปเป็นนั่นแม่เลี้ยงมันเด้เฮาป่ะ
เด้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 
กลับดิ
ซับได้นี่เนี่ย มื้อนั่นน่ะ
ปวดหัวสี ปวด
อ๋อนางมันนี่แม่ไปให้มัน สารอาหารโคตรหลายเลยดิ
นี่ดอกข้างใต้
ยังไงมัน โอ้ตกใจวัดห้าฟาดมึงเอ้ย
เอาไปให้ปลาได้เนาะ
งานสอบปุ๋ยมาใส่ปลา
ตายไป
หามึงเอ้ยเนาะ
มันเม่นมันบ่นี่
ตัวนี้ท่านได้ตายได้ดินแนว
มันดิ้นเมือกมันทั้งมันแห้งอย่างวะ
อืม
โอ้พันได้ตายนะอันเอาอันนั้นไปอันเอาออกจากอันนั้น
ให้มันเดียวให้มันดิ้นได้ออกเองจริงๆจน
เมือกมัน
อ๋อเป็นเห็นปฏิวัตินี่
ของเพิ่นสิว่าแนวใดเอาอันนั้นก็เอาไปฟักให้มันบ่ออกแล้ว
ว่าค่อยเอาเลี้ยงไว้อยู่ไป
แม่น
ค่อยเลี้ยงเอาพายใส่กลางหลังไป ไป
พี่น้องไป
ถ้าค่อยบ่เคลียร์เบิ่งนี่ค่อยอีจิ้มไว้นี่เลยดิค่อยบ่เอาเลยดิ
เป็นเศร้า
โอ้มานขนาดเลยมึงนี่น้องเอ้ย
แรกอ้ายก็นึกว่าไข่งูคือกันละ
นั่นล่ะ
เนี่ย
งูมันบ่ไข่นะเนี่ยนี่
แม่นประเด็นโตแล้ว
งูยังอยู่ ลายๆสิดอกมันเป็นจุดเป็นจุดสิดอก
ไข่งูเหลือมคือสีน้อยแท้วะ
นี่
แม่นไข่งูเหลือม
งูเหลือมมันติดกันหมดเลยดิไข่มันเป็นปุ้มเลยดิ
ไข่ไง อืม หมดแล้วนี่ซ้ำเนี่ย
มันได้แล้ววะ แม่มึงยังพญามันโอ้ตายทำ รถเหยียบมันนี่เลย
อืม
ญาพวกอะพูดอะ อ๋อบอกใหญ่เลยจ้ะ
แม่น
นางพญา
เออแม่นโอ้น้องพญาปวก
น้ำมันยุด
ใส่เหล้า
น้ำรถ แตกหมด
โอ้รถอย่ามึง
หมดได้เลยเนาะ
อย่ามาหมาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บ่ได้ตั้งใจครับเจ้าของหน้าเพิ่นบอก
หมดได้แล้ววะ มีลงเรือบ่บ่มีหรอกเนาะ
บ่
จะจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับ
มุก